Baby Cerrado สายพันธุ์ที่ควรมีติดไว้ ลักษณะประจำพันธุ์ของแก้วมังกรพันธุ์ Baby Cerrado สายพันธุ์จากบราซิล ลักษณะต้น ลำต้นสีเขียวเข้ม โตเร็ว ทรงพุ่มกระทัดรัด แต่กิ่งแขนงได้ดี ลักษณะดอก ดอกสีขาวออกกลางคืน ขนาดกลางถึงใหญ่ กลิ่นหอม ลักษณะผล ผลขนาดเล็กถึงกลางเฉลี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อยห้าสิบ กรัมต่อผล รูปทรงค่อนข้างกลมรี กระทัดรัด ผิวผลสีแดงเข้มอมม่วงเมื่อสุกเต็มที่ มีหนามเล็กทั่วผล ซึ่งจะหลุดออกเองเมื่อแก่จัด เนื้อในสีขาว เนื้อละเอียด ฉ่ำน้ำ เมล็ดเล็ก รสชาติหวานจัด สิบแปดถึงยี่สิบสอง บริกขึ้นไป แทบไม่มีความเปรี้ยว จุดเด่นประจำพันธุ์ รสหวานพิเศษมากกว่าพันธุ์ทั่วไป ผลสวย แปลกสีเข้มแปลกตา หนามบนผลเป็นเอกลักษณ์ แต่ไม่เป็นอุปสรรค เพราะหลุดออกเมื่อสุก เป็นพันธุ์หายากนิยมสะสม สนใจกิ่งพันธุ์ยังพอมีให้ทุกท่านรับไปปลูกค่ะ สอบถามเข้ามาได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ